สินเชื่อธนาคารไหนอนุมัติง่าย นี่เป็นคำถามที่ผมได้รับมาตลอดนะครับในช่วงหลายปีที่ทำเว็บไซต์ bkklovehoro.com มา ซึ่งหลายครั้งเนี่ยผมก็พยายามค้นหาคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับทุกท่าน แต่ก็ต้องสารภาพนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะสรุปว่าสินเชื่อธนาคารไหนนั้นอนุมัติง่ายที่สุด เพราะว่าธนาคารและสถาบันการเงินหลายแห่ง มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการปล่อยสินเชื่อตลอดเวลา แถมหากเป็นสถาบันการเงินแบบนอนแบงก์บางสาขายังมีนโยบายปล่อยสินเชื่อที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วยนะครับ ดังนั้นหากถามว่าสินเชื่อธนาคารไหนอนุมัติง่าย ตอบยากมากเลยนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีแนวทางเสียทีเดียว ดังนั้นวันนี้ผมจึงได้รวบรวมสินเชื่อที่มองแล้วเนี่ยอาจจะสมัครผ่านไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป เมื่อพิจารณาจากความผ่อนปรนที่ผู้อนุมัติสินเชื่อให้กับผู้สมัครบางท่านที่มีประวัติติดบูโรกับติดแบ็คลิสต์แล้วเนี่ย มันก็อาจจะพูดได้ว่าสินเชื่อเหล่านี้เป็นหนึ่งในสินเชื่อที่อนุมัติง่ายที่สุดที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ เริ่มต้นกันที่อันดับแรกก็คือสินเชื่อ Money Hub เป็นสินเชื่อไม่เช็คบูโร ไม่เช็คแบ็คลิสต์ที่คนที่มีรายได้ 9,000 บาทต่อเดือน สามารถสมัครได้ มีวงเงินสูงสุด 50,000 บาท ผ่อนนานสูงสุด 18 เดือน เป็นแหล่งเงินกู้ถูกกฎหมาย บริษัทมีการจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ นอกจากนี้ Money Hub ยังมีสินเชื่อจำนำทะเบียนสำหรับผู้ที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถยนต์นะครับ สามารถนำทะเบียนไปจำนำแลกเงินสดได้โดยไม่จำเป็นต้องโอนเล่ม ทั้งนี้สินเชื่อ Money Hub มีการแนะนำการแพร่หลายนะครับว่าอนุมัติง่าย ใช้เวลาไม่เกิน 1 วัน ก็จะได้รับเงินด่วนโอนเข้าบัญชีพร้อมใช้แล้วครับ อันดับที่2นะครับสินเชื่อ Rapid Cash เป็นสินเชื่อนาโนไม่เช็คบูโรที่มีวงเงินสูงสุด 100,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุด 36 เดือน เป็นหนึ่งในสินเชื่อเงินด่วนเงินเดือน 10,000 บาทก็สามารถสมัครได้นะครับ เพราะว่ากำหนดรายได้ขั้นต่ำไว้เพียง 8,000 บาทต่อเดือน โดยสินเชื่อเงินก้อนพร้อมใช้ของ Rapid Cash นั้น หลายท่านรีวิวว่าสมัครสินเชื่อธนาคารไหนก็ไม่ผ่าน มาผ่านเอากับสินเชื่อประเภทนี้ของ Rapid Cash ครับ โดยเฉพาะผู้ที่เคยมีประวัติติดบูโร หรือเคยชำระค่างวดล่าช้าไม่ตรงตามเวลา นอกจากนี้สินเชื่อ Rapid Cash ยังให้บริการโดยกลุ่ม BTS Group นะครับที่ดูแลเรื่องรถไฟฟ้า ดังนั้นจึงหมดปัญหาในเรื่องของความน่าเชื่อถือไปได้เลย เพราะว่าเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายครับ อันดับสุดท้ายครับ ท่านที่ประกอบอาชีพอิสระเช่นเป็นพ่อค้าแม่ค้า ทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์และแบบมีหน้าร้าน สินเชื่อศักดิ์สยามเลสซิ่งส์มีตัวเลือกสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบอาชีพนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ นั่นก็คือสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพ ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นสินเชื่อนาโนพ่อค้าแม่ค้า มีวงเงินสูงสุด 100,000 บาท ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน ผ่อนได้นานสูงสุด 36 เดือน ใช้รายการเดินบัญชี หรือว่า statement ย้อนหลัง 6 เดือนสมัครแทนการใช้สลิปเงินเดือนได้นะครับ นอกจากนี้ผู้ที่สมัครที่เป็นเกษตรกรเนี่ยก็ยังสามารถใช้สมุดเล่มเขียว เกษตรกรประกอบการสมัครได้เช่นเดียวกัน สำหรับการรีวิวสินเชื่อประเภทนี้ของศักดิ์สยามนั้น ก็ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่บวกนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าเป็นสินเชื่อที่อนุมัติง่าย ได้เงินเร็ว และที่สำคัญก็คือเป็นสินเชื่อที่ไม่เช็คบูโร แล้วก็ไม่เช็คแบ็คลิสต์อีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Bkklovehoro ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ท่านใดที่ต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการยืมเงินด่วน การหาเงินออนไลน์และบทความให้กำลังใจดีๆ ก็สามารถกดติดตาม Subscribe Bkklovehoro Channel ไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้จนกว่าเราจะพบกันอีก สวัสดีและขอบคุณครับ